ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ບໍ່ວ່າຈະຢູ່ຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ຫຼືຕ່າງປະເທດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີ FC ທີ່ໜ້າຮັກທຸກຄົນເດີ. ມື້ນີ້ສາວກຶ້ມກໍມາທັກທາຍສະບາຍດີເບິດທຸກຄົນເນາະ. ກະຫຼັງຈາກທີ່ເວົ້າໃຫ້ FC ຟັງວ່າຊິຂາຍລົດເນາະ FC ກະອີ່ຫຍັງເກາະ ຖາມວ່າ ຄືໄດ້ລາຄາດີແທ້ ເພິ່ນວ່າ ກະເກືອບຄືທີ່ໄດ້ຄິດວ່າ ເຂົາຊິຕົວະບໍ່ວ່າມາປິດຍອດເນາະ ແບບມາປິດຍອດລົດລາຄານີ້ ຕົວເອງກະເວົ້າແບບໃນໃຈວ່າຂາຍໄດ້ກະໄດ້ ຂາຍບໍ່ໄດ້ກະບໍ່ເປັນຫຍັງ ແຕ່ວ່າຂາຍແລ້ວກະໄດ້ເງິນແຕ່ 24,900 ຫຼຽນເນາະພີ່ນ້ອງ ກະຕ້ອງມາຕື່ມເງິນຖ້າຊິຊື້ໃໝ່ເນາະ ກະຕ້ອງຕື່ມເງິນອີກເທົ່າໂຕ ຄືຈັ່ງ FC ເພິ່ນວ່າ ກະຕ້ອງຍອມ ເຮົາຈະໄດ້ລົດໃໝ່ເນາະ. ຄືກະສາວກຶ້ມກະສ້ອມບຳລຸງໂນ່ນນີ້ນັ້ນຫຼາຍຢ່າງ ລົດນະມັນກະດົນແລ້ວ 10 ປີເນາະ ກໍເລີຍຈຳເປັນຕ້ອງຂາຍ. ບັດນີ້ຂາຍໄປ 29,000 ອັນແລກກັບເລດເງິນລ່າສຸດເດີ ມື້ເຊົ້ານີ້ທີ່ວ່າໄລ່ເປັນເງິນບາດນະ 24,900 ໂດລາ ຄູນໃຫ້ 33.60 ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕົກຢູ່ 836,640 ບາດ. ລົດທີ່ເຮົາຂາຍໄດ້ 836,640 ບາດ. ແຕ່ກໍຄື FC ເວົ້າຫັ້ນແຫຼະວ່າ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຄວັກເງິນຊື້ໃໝ່ເນາະ ຫຼືອາດຈະຖ້າເກີດວ່າຜ່ອນຫຼືດາວ ກໍຕ້ອງຜ່ອນຕໍ່ງວດຕໍ່ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຄືຈຳເປັນ ເພາະເຮົາຢາກໄດ້ລົດໃໝ່ມາຂີ່ ຫຼືວ່າເຮົາກໍຮູ້ວ່າອາຍຸການໃຊ້ງານລົດເຮົາມັນກໍດົນແລ້ວ ການໄປການມາເຮົາກໍຮູ້ວ່າເປັນຜູ້ຍິງເຮົາກໍບໍ່ສາມາດດູແລລົດເຈົ້າຂອງໄດ້ເນາະ. ກະມື້ນີ້ກະໃສ່ເສື້ອສວຍພີ່ນ້ອງ ຍ່າເອົາມາຝາກຈາກອາເມລິກາ ໂຫ CK ຜູ້ປ້າ <laughs> ດີໃຈແຮງ ຄືເພິ່ນຊື້ກະເປົາເນາະ ບໍ່ໄດ້ຊື້ກະເປົາ ເປັນກະເປົາຂອງເພິ່ນທີ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃຊ້ແລ້ວ ເພິ່ນຊື້ມາເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ແລ້ວ ເພິ່ນກໍເລີຍມາໃຫ້ສາວກຶ້ມໃຊ້ເນາະ. ສາວກຶ້ມກໍຂອບໃຈຍ່າຫຼາຍໆ ຍ່າຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບແຂງແຮງເນາະ. ນີ້ ເພິ່ນເອົາກະເປົາກັບຜ້າພັນຄໍມາຝາກສາວກຶ້ມ. ອັນນີ້ເປັນຂອງແທ້ເນາະ ແຕ່ສາວກຶ້ມກໍບໍ່ໄດ້ຖາມເລື່ອງລາຄາເນາະ ກັບຜ້າພັນຄໍ. ເພິ່ນມາແຕ່ອາເມລິກາ ເພິ່ນຢູ່ລັດມິນນີໂຊຕາ. ກະເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຖາມເລື່ອງລາຄາ ແຕ່ວ່າເຮົາຄິດວ່າຄຸນຄ່າທາງຈິດໃຈຫຼາຍກວ່າສິ່ງທີ່ເພິ່ນເອົາມາຝາກເຮົາເນາະ. ນັ່ງເຄື່ອງບິນປະມານ 3 ມື້ຈັ່ງຮອດ ກໍໄປລົງຢູ່ໄທ ແລ້ວກໍມາລົງຢູ່ວຽງຈັນ ເພິ່ນວ່າ. ກະຝາກຂອງຕ້ອນ ຝາກຕູ້ສິດ ຝາກສາວດາວ ຝາກສາວກຶ້ມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ກະເປົາ ໄດ້ມືຖືກັນຄົນລະອັນນີ້. ກະທັງມື້ນີ້ກະມີຂ່າວດີ ກະ ຄົນມາຊື້ລົດແຍ່ງກັນພີ່ນ້ອງ ແຍ່ງກັນເກືອບແບບວ່າ สาวกึ่มก็ตลกขำแฮงแบบ มีคนมาเบิ่งเนาะ มื้อวานอยู่สะหวันนะเขต มาเบิ่งรถ มาส่องรถ มาสตาร์ทรถ มาเบิ่งว่า เออ คักนั่นนี่ ลาวก็เมือ ลาวก็บอกว่าหลานลาวอันสิโอนเงินมาให้เด้อว่า โอนเงินมาให้แล้วสิมาเอารถเลย แล้วสาวกึ่มก็ว่าโอเคเนาะ บัดนี้มีคลาดเคลื่อน มีคนแชทมาพร้อมกัน ว่ามีคนมาแชทมาพร้อมกันว่า เออ ข้อยอยากได้รถ ในไสรถหา ข้อยเข้าไปเบิ่ง เข้าไปเบิ่งแล้วบ่ เพิ่นว่า พี่น้องผัวข้อย ข้อยก็บ่ฮู้ เห็นคนมาเบิ่งแล้ว ปรากฏว่าบ่แม่น คนละคนเนาะ สาวกึ่มก็เพิ่งก็หากะโพสต์ได้มื้อหนึ่งรถนะพี่น้องเอ้ย คนก็มาเบิ่งแบบหลายเจ้าจนแบบเฮาหลงว่าไผเป็นไผหั้นนะ หลังจากนั้นลาวว่า เออ โอเค ข้อยสิให้ผัวข้อยไปเบิ่งมื้ออื่น ถ้ามันรถรับประกันว่าบ่ປີ້น บ่ตำ บ่คว่ำแหละ ข้อยสิซื้อเอามาเลย แต่ข้อยสิมัดจำเงินก่อนเด้อ 200 เหรียญ และสาวกึ่มละคิดว่าพ่อใหญ่ที่มาเบิ่งนี้ แท้มันคนละคนกันเนาะ จนกระทั่งแบบมื้อเช้านี้สาวกึ่มเลยไปฮับคนที่มาซื้อรถอยู่ทางแบ่งอยู่โรงแรมมื้อเช้านี้ ลาวนอนถ่าอยู่หั่น แล้วโทรมาอีก ผู้มาเบิ่งรถเมื่อวานนี้ เอ้า ข้อยกำลังสิมาเอารถได้ สิเอาเงินให้เลย เอ้า บ่แม่นผู้มัดจำนี่ บ่แม่นผู้โอนเงินมานี่บ่ ว่าบ่ ว่า เอ้า ก็แสดงว่าอีกสองคนแล้วมาเอารถนี่ว่า คันซั้นก็สิได้ให้ผู้มัดจำเงินเด้อว่า เพราะว่าเจ้าเว้าอยู่ว่าเจ้าสิเอา แต่เจ้าบ่ได้มัดจำเงินเนาะ เฮ็ดให้ข้อยนี่บ่อยากเสียสัจจะ บ่อยากเสียคำเว้ากับลูกค้า เพราะว่าเพิ่นมัดจำนั่น 200 เหรียญ เพิ่นต่อสาวกึ่มนะ 24,900 บาทเนาะ เอ้ย 24,900 เหรียญ ลดให้เพิ่น 100 เหรียญ ค่าเพิ่นมาเอาเนาะ กับค่าโอนเอกสารชื่อนั่นนี่นะ ก็ให้เพิ่นจัดการเอง ก็เลยຫຼຸດໃຫ້เพิ่น แล้วพ่อใหญ่ที่มาเอาอยู่สะหวันวานนี่ให้ 25,000 เหรียญถ้วน สาวกึ่มก็บ่ได้ຫຼຸดอันนี้นะ แต่ว่าได้เว้ากับเพิ่นผู้มัดจำเงินแล้ว สาวกึ่มคิดว่าผู้มัดจำเงินน่ะ เป็นหลานของลาว แต่ว่ามันบ่แม่นเนาะ มันคนละเจ้า คนละคน คนละส่วนที่มาเอารถ สาวกึ่มก็ขอโทษเพิ่น เพราะว่าเฮากะอยากขายให้อยู่ แต่เฮาก็ต้องเคารพคนที่โอนเงินมามัดจำเงินเฮาหั้น เพราะว่าเฮาก็บ่อยากเสียสัจจะ บ่อยากเสียคำเว้า ถึงแม้นเฮาสิได้เงินมาเพิ่ม 100 เหรียญก็ซ่างเนาะ เฮาก็ต้องให้ผู้ที่มัดจำเงิน เพราะเฮาได้ลมกับเพิ่นไปแล้ว สาวกึ่มก็บ่ได้เห็นหน้า จนกระทั่งแบบสาวกึ่มก็ทีแรกคิดว่าเกือบขาย 700,000 750,000 ก็ขายได้ทีแรกนะ แต่ว่าเจ้าไปเจ้ามาแบบเว้าซื่อๆ ว่าสิขายได้เท่านี้เด้อ เขาว่าสิเอา เอารถเฮือนรถบ้าน ผู้หญิงขับ มือหนึ่ง บ่ตำบ่ປີ້น จักร 3,000 โฟร์วิลเนาะ ปี 2014 2015 ก็บอกเขาไป เขาก็มาเอาเลย ก็มาเบิ่ง แล้วก็มาซื้อ แล้วก็เฮ็ดใบซื้อขายกัน แล้วเอารถกลับไปมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย ก็บอกเพิ่นเนาะ เออ ค้ำหน้าคูณหลังเด้อ ไปอยู่กับผู้ใหม่ ขอให้เพิ่นนั้นมีแต่โชคแต่หมานเนาะ ก็เว้าก็แบบถามว่าใจก็เลิกๆ ก็ ຄິດຮອດລົດຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ສາວກຶມກະມີຄວາມຄຽດໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ກະບໍ່ຮູ້ ນອນກະບໍ່ຫຼັບ ມື້ຄືນນອນກະບໍ່ຫຼັບ ພິກໄປພິກມາຈົນຢາກແຈ້ງ ນອນບໍ່ຫຼັບ ມີຄວາມຄິດອີ່ຫຍັງກະບໍ່ຮູ້ ຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ ມັນກະຄົນເຮົາມັນກະມີເບິດແຫຼະ ກະແຕ່ວ່າສາວກຶມກະໄປໆມາໆໄທກະບໍ່ຢາກມານັ່ງສ້ອມນັ່ງແປງລົດ ມັນກະມີບັນຫາຕະຫຼອດ ຄືມັນສ້ອມບຳລຸງຈຸກຈິກພີ່ນ້ອງ ລົດຜູ້ຍິງຂັບ ບາງເທື່ອເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ສາເຫດອີ່ຫຍັງ ອັນນັ້ນເສື່ອມ ອັນນີ້ເສື່ອມ ກໍທຽວມາປ່ຽນມາແປງຫັ້ນນະ ກະກັບຢ່າງສາວກຶມກໍຢາກໄດ້ລຸ້ນໃໝ່ແດ່ ກໍຄິດຢູ່ບາງເທື່ອກໍຊື້ລົດຄັນນ້ອຍໆ ລົດເກັງນ້ອຍໆ ບໍ່ ຈັກ 1,200 ມາຂີ່ ພໍໄດ້ໄປໄທ ປະຢັດນ້ຳມັນແບບນີ້ນະ ກໍແບບບໍ່ຢາກຂີ່ຄັນໃຫຍ່ຫຍັງດອກ ຂີ່ຄັນນ້ອຍໆ ປະຢັດນ້ຳມັນ ໄປໆມາໆ ເປາະໆແປະໆ ຄ້າຂາຍຕາມພາສາຜູ້ຍິງເຮົານີ້ກໍພໍແຫຼະ ຄິດໄປຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືແບບ ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ກະຄິດຢູ່ ຕອນນີ້ກໍຍັງບໍ່ມີລົດຂີ່ ກໍຊິເອົາລົດນ້າສາວມາຂີ່ຖ້າ. ແຕ່ທັງນີ້ທັງນັ້ນກໍຄືຂາຍແລ້ວກໍຄິດຮອດພ້າວເນາະ ເອົາໄປເປັນ ປ່ຽນເຈົ້າ ປ່ຽນຈອມ ປ່ຽນເຈົ້າຂອງແລ້ວ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ ກໍລຸຍກັບເພິ່ນມາຫຼາຍ ລົດຄັນນັ້ນກໍຢູ່ນຳກັນມາດົນເກືອບ 10 ປີ ກໍຄິດຮອດ ຜູກພັນ ແລ້ວກໍຕອນຕໍ່ໄປກໍບໍ່ຮູ້ຊິໄດ້ລົດຫຍັງມາຂີ່ <laughs> ຍັງກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປເບິ່ງໝ່ອງໃດ ແຕ່ວ່າກໍຕິດຕໍ່ໄປຫຼາຍໂຊຣູມຢູ່ວ່າ ບາງເທື່ອກໍຊິໄປເອົາຢູ່ປາກເຊບໍ່ ຫຼືວ່າຢູ່ວຽງບໍ່ ຫຼືວ່າສູນສະຫວັນບໍ່ເນາະ ແລ້ວແຕ່ສູນຫຼາຍໆໝ່ອງ ລາຄາຊິບໍ່ຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສູນໂຕໂຍຕ້າແຕ່ລະບ່ອນນະບໍ່ຄືກັນເດ້ຢູ່ລາວນະ. ແລະ FC ຖາມວ່າເປັນຫຍັງລົດຄືຂາຍແພງຢູ່ນີ້ ເພາະວ່າພາສີມັນແພງ ກະບະ ໜຶ່ງມາ ສອງມາເປັນລົດໂຕໂຍຕ້າ ມັນເປັນຂອງລົດຕະຫຼາດຢູ່ໃນລາວ ເຂົາຕ້ອງການຢູ່ແລ້ວ ຄົນຂີ່ຄົນໃຊ້ຫຼາຍ ເປັນລົດທີ່ຕ້ອງການ ເຄື່ອງອາໄຫຼ່ຫາງ່າຍ ມັນກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ຂາຍງ່າຍເນາະ ເປັນທີ່ຕ້ອງການຂອງລົດຍົນຢູ່ໃນປະເທດລາວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ສາວກຶມກໍບໍ່ຮູ້ວ່າປະເທດໄທເປັນແບບໃດເນາະ ແຕ່ປະເທດລາວນີ້ຄືສີຂາວມຸກ ເປັນທີ່ຕ້ອງການຂອງລົດຕະຫຼາດ ແລ້ວກະເປັນທີ່ນິຍົມໃນລາວ ແລ້ວກະຊື້ຂາຍງ່າຍເນາະ ຊື້ງ່າຍຂາຍຄ່ອງ ຄືໂຕໂຍຕ້າເນາະ ຄືຍີ່ຫໍ້ໂຕໂຍຕ້ານີ້ຄືງ່າຍກວ່າໝູ່ເບິດພີ່ນ້ອງ. ເມື່ອເຊົ້ານີ້ຂາຍໄປແລ້ວ ກະໄດ້ທັງໝົດກະ 800,000 ກວ່າບາດ ກະຖືວ່າສູງພໍສົມຄວນ ເຮົາຂີ່ມາກະ 10 ປີ ກະຂາດທຶນຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ສາວກຶມຊື້ລົດຄັນນີ້ກະຜ່ອນຢູ່ 1,600,000 ເນາະ 1,600,000 1,600,000 ບາດ ສາວກຶມຊື້ຕອນນັ້ນ ທີ່ຈິງລົດມັນ 1,400,000 ແຕ່ບວກດອກເບ້ຍເປັນ 1,600,000 ຕອນນັ້ນ ຕອນປີ 2015 ສາວກຶມຊື້ລົດຄັນນີ້ ກະຂາຍອອກໄປແລ້ວກະປ່ຽນເປັນເຈົ້າຂອງໃໝ່ແລ້ວ ບັດເຮັດຈັ່ງໃດກະຢາກໄດ້ເດ້ຊະ. ແຕ່ຕອນນີ້ຄິດໜັກຢູ່ ຊິເອົາເງິນໃສເນາະມາເຕີມລົດຄັນໃໝ່ຕອນ <laughs> ແຕ່ເປັນໜີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະບໍ່ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງເນາະ ຂາຍແລ້ວກະຕ້ອງຍອມຮັບແຫຼະ ເຮົາຢາກໄດ້ຄັນໃໝ່ແລ້ວກະຈຳເປັນ. ອາຍຸການໃຊ້ງານມັນເຖິງທີ່ປ່ຽນກໍຕ້ອງປ່ຽນ ເຮົາເປັນຜູ້ຍິງຂັບລົດ ມັນບໍ່ໄດ້ຮູ້ວ່າລົດຊິເພຊິເປັນຫຍັງ ເວລາເດີນທາງມັນລຳບາກເດ້. ກະຄັນຊື້ໃໝ່ກະບໍ່ຄ່ອຍໄປລຸຍຊະດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເສຍດາຍລົດ ພື້ນທີ່ຖະໜົນຫົນທາງບໍ່ຄ່ອຍດີ ມາລຸຍແລ້ວກະອີ່ຕົນລົດເນາະ.
ຄ້າຂາຍທ່ຽວໄປທ່ຽວມາໄທນີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ມີຫຍັງກໍມາທັກທາຍສະບາຍດີ FC ກໍແຈ້ງ FC ເຫັນ FC ຖາມມາຫຼາຍກໍເລີຍເວົ້າໃຫ້ຟັງວ່າລົດເປັນຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂາຍໄປແລ້ວກະຄິດຮອດຢູ່. ຈັ່ງໃດກໍຝາກ FC ກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່. ນ້ອງມະນາວກໍໄດ້ຊຸດ ເອົາໃຫ້ຟັງ ນ້ອງມະນາວໄດ້ຊຸດມາຈາກອາເມລິກາ ເພິ່ນເອົາມາຕ້ອນ ໄດ້ກິບ ໄດ້ສີທາເລັບ ໄດ້ໂບຜູກຜົມ. ດຽວມື້ແລງຊິໂທໃຫ້ນາງມາເອົາວ່ານາງຊິຢູ່ເຮືອນບໍ່ເນາະ. ແລ້ວກະຊິເອົາຂອງໃຫ້ນາງ ຊິຖ່າຍຄລິບ FC ເບິ່ງເນາະ. ໄດ້ຫຍັງແດ່ ຝາກຕິດຕາມ ກົດໄລກົດແຊໄປເບິ່ງນຳກັນມື້ແລງພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງມະນາວຊິໄດ້ຫຍັງແດ່ເດີ. ຄລິບນີ້ສາວກຶ້ມກໍຊິໄດ້ຂໍລາທຸກຄົນໄປກ່ອນ. ຄິດຮອດຄິດເຖິງທຸກຄົນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄິດຮອດ FC ທຸກຄົນທີ່ໜ້າຮັກທຸກຄົນ ແລະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທຸກຄົນເດີ. ຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍລາໄປກ່ອນ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າຈ້ະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.